ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย TSUYOI
เดือดแรงช็อตต่อช็อต อิ๊งค์ยกนายกเจนวายตอกฝ่ายค้านเป็นผู้นำให้ได้ก่อน เจอเจ๊เจี๊ยบสวนทันควัน ความโง่ไม่เกี่ยวกับเจน จากที่วันนี้ค่ะ 3 มีนาคม 2568 นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีแถลงหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ซึ่งก็มีหลายประเด็นที่สำคัญ โดยเฉพาะการเปิดอภิปรายของฝ่ายค้านที่ล็อกเป้านายกเพียงคนเดียวทั้งนี้ผู้สื่อข่าวได้มีการถามถึงการเตรียมการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่นายกระบุว่าจะมีองครักษ์ได้มีการมอบหมายให้ใครเป็นหัวหน้าเรื่องนี้ นางสาวแพทองธารกล่าวว่าทุกคนให้ข้อมูลมาพอสมควรแล้วว่าเป็นอย่างไรบ้าง เพราะตนไม่เคยโดนอภิปรายมาก่อน โดยจะชี้แจงข้อเท็จจริงและเน้นข้อกฎหมาย เมื่อถามว่าเวทีอภิปรายจะใช้วัด KPI รัฐมนตรีแต่ละกระทรวงด้วยหรือไม่ นายกกล่าวว่าไม่ ครั้งนี้อภิปรายนายกคนเดียว แต่จะต้องรอดูกันช่วงที่คุยกับพรรคร่วม ทั้งหมดทุกกระทรวงพร้อมชี้แจง คิดว่า KPI เห็นกันตั้งแต่ตอนทำงานแล้วว่า แต่ละกระทรวงมีนโยบายอย่างไร ส่วนว่ามีการเตรียมข้อมูลอะไรเป็นพิเศษในการชี้แจงหรือไม่ ยังบอกไม่ได้ตอนนี้ แต่มีข้อมูลข้อเท็จจริงและตัวเลขที่จับต้องได้ และเมื่อผู้สื่อข่าวมีการถามว่าจะใช้เวทีนี้ในการชี้แจงอย่างไร เนื่องจากผลโพลที่ออกมาระบุว่ายังไม่พอใจในการทำงานของนายก และยังไม่เชื่อมั่นภาวะผู้นำ ทำให้นางสาวแพทองธารกล่าวว่า เรื่องที่ฝ่ายค้านตั้งหัวข้อถึงภาวะผู้นำก็ต้องชี้แจง โดยภาวะผู้นำต้องให้ประชาชนตัดสิน อย่าไปชี้นิ้วเพราะเราเป็นผู้นำในแบบของเรา และการที่จะว่าใครก็ต้องเป็นผู้นำให้ได้ก่อน แล้วค่อยพูดถึงคนอื่น ส่วนตนทำเต็มที่นำข้อมูลจริงไปเล่าให้ประชาชนฟัง จะถูกต้องมากกว่า ส่วนผลโพลไม่ว่าจะสำนักไหน รับฟังทั้งหมด เพราะถือเป็นการเก็บความเห็นของประชาชนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมาแล้ว จึงต้องพร้อมที่จะรับฟังและปรับตัว และทุกกระทรวงควรนำความเห็นของประชาชนไปปรับปรุงเพิ่มเติม นอกจากนี้เมื่อถามย้ำว่าจะใช้วิกฤตการอภิปรายนี้เป็นโอกาสในการชี้แจงกับประชาชน ซึ่งนายกกล่าวว่าเป็นเวทีที่ดีที่จะให้ประชาชนเข้าใจข้อมูลที่แท้จริง และเข้าใจดิฉันที่เป็นนายกเจนวาย อยากให้ทุกคนเข้าใจ เพราะบางทีอาจยังไม่เคยมีนายกเจนวาย จะได้เข้าใจซึ่งกันและกัน ต่อมาค่ะในวันเดียวกันนางอมรัตน์โชคปมิตรกุล อดีตสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ได้มีการโพสต์คลิปข่าวของนางสาวแพทองธารที่มีการบอกว่าตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีเจน Y พร้อมกันนี้ยังมีการระบุแคปชั่นค่ะลงใน Facebook ว่าความโง่ไม่เกี่ยวกับเจน อย่างไรก็ตามนางอมรัตน์ค่ะก็ได้มีการแนบยติอภิปรายไม่ไว้วางใจนางสาวแพทองธารขาดภาวะผู้นำขาดวุฒิภาวะขาดความรู้ความสามารถและขาดเจตจำนงในการบริหารราชการแผ่นดินที่จะแก้ไขปัญหาให้ประเทศชาติและประชาชนส่งผลให้ทำลายภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นของประเทศชาติจงใจลอยตัวอยู่เหนือปัญหาและไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่เพียงเพราะเห็นแก่ประโยชน์ของตนบิดาและพวกพ้องเป็นตัวตั้งอยู่เหนือผลประโยชน์ของส่วนรวมนางสาวแพทองธารไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์มีพฤติการเอาเปรียบประชาชนเอาเปรียบสังคมโกหกหลอกลวงไม่ดำเนินการตามนโยบายที่ให้สัญญาไว้กับประชาชนเป็นนั่งร้านช่วยเหลือตามตอบแทนกลุ่มบุคคลที่เป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบประชาธิปไตยบริหารบ้านเมืองผิดพลาดล้มเหลวอย่างร้ายแรงทั้งในด้านการเมืองการปฏิรูปกองทัพความมั่นคงเศรษฐกิจคุณภาพชีวิตสิ่งแวดล้อมทำลายนิติรัฐทำลายระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภา
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ